รีวิวเมืองในอังกฤษแบบสั้นๆ
ใครจะมาเรียนต่อต้องดู
ลอนดอน เมืองแห่งสีสันและเป็นศูนย์รวมหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือสนามบินไปต่างประเทศต่างเมือง คอนเสิร์ต กีฬา แหล่งช้อปปิ้ง มีอะไรให้ทำตลอดเวลาสนุกแน่นอน
บาธ
เมืองเล็ก ๆ ที่น่ารัก สงบและปลอดภัยมาก เป็นเมืองอนุรักษ์ไม่ค่อยมีตึกสูง แต่ก็ยังมีห้าง ร้านอาหาร แล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตเยอะมาก เดินทั่วถึงสะดวกสุดๆ
บริสตอล
เมืองนี้ก็เดินทางสะดวกเหมือนกัน มีทั้งรถไฟแล้วก็สนามบิน และค่อนข้างเป็นเมืองใหญ่ มีอะไรให้ทำเยอะ เที่ยวสนุกเลยทีเดียว ออกซฟอร์ด เมืองแห่งการศึกษา เป็นเมืองเล็ก ๆ แต่สวยที่ไม่วุ่นวาย มีธรรมชาติสวยๆด้วย
ยอร์กใครชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องไปเมืองนี้เลย
เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรม
ที่มีร้านน่ารักน่ารักเยอะมาก
ค่าครองชีพก็จะถูกกว่าเมืองทางใต้หน่อยด้วย
เอดินบะระ
เป็นเมืองที่อยู่ส่วนเหนือของ ยู เค นะคะ มีแลนด์มาร์คน่าเที่ยวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติกลางเมืองหรือย่านเมือง
แต่ในเมืองก็ยังมีแหล่งช้อปปิ้งเยอะมากเช่นกัน
กลาสโก
ไปเมืองนี้เจอแต่คาเฟ่น่ารักและอร่อยเยอะมาก
เมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองที่มีจัดอีเวนต์เยอะมากนะคะ ตอนนั้นที่พิมพ์ไปมีจัดฮาโลวีนด้วย
โชคดีสุดๆแล้วเขาทำดีมาก
ทุกเมืองที่รีวิวมามีแต่มหาลัยระดับโลกทั้งนั้นเลยที่สนใจมาเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรืออเมริกา
ใคร
Edvoy by ไอ อี ซี เขาจัดงาน Edvoy Study Fest สองจุดศูนย์ ยู เค and ยู เอส เอ ในวันที่ เก้า มีนา สองพันยี่สิบห้า นี้ ใครที่อยากรู้ว่าการไปเรียนต่อจะต้องเตรียมตัวยังไง มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง หรือแม้แต่ยังหาคอร์สเรียนที่ถูกใจไม่ได้
แนะนำว่าต้องไปเลย
เพราะจะมีพี่ๆตัวแทนจากสถาบันดังทั้งจากอังกฤษและก็อเมริกา มาช่วยไขข้อสงสัยแล้วก็แนะนำทุกคน
นอกจากนี้ทุกคนยังมีสิทธิ์ลุ้นรับทุนการศึกษาจาก Edvoy
ทุนจากมหาลัย
ตั๋วเครื่องบิน
voucher สอบ ไอ เอล ที เอล เอส ฟรี และยังมีรางวัลใหญ่พิเศษอีกด้วยนะ
ย้ำอย่าลืมมาเจอกันวันที่ เก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า
เวลาบ่ายโมงถึงหกโมงเย็น
ที่โรงแรม Intercontinental Bangkok ชิดลมนะคะ